โอเค สวัสดีทุกคน วันนี้ก็กลับมาอยู่กับ pang sasa กับการรีวิวของที่ได้มาจากพี่กิฟต์นะ นี่ เห็นกระดาษนี้หรือเปล่า นี่คือกระดาษที่ฉันจะเก็บไปตลอดชีวิตเลยนะ เพราะมันคือ แดนด้า คือไม่ได้ไปหาพี่กิฟต์นะ เขาพี่กิฟต์ส่งมาให้ ดีใจ ดีใจ เพราะไม่มีโอกาสไปอยู่แล้วแหละ เพราะอะไรนะเหรอ พอไปแล้วก็ต้องจ่ายค่าบ้านไม่มีตังค์มากนะ นี่ก็คือของที่ได้มาก็ แอบแกะไปบ้างบางอัน หมดแล้วบอเบ๋ แล้วก็จะมีการ์ด การ์ดสองแผ่นสองอันแล้วก็ มันคืออะไร ฮาซึนะกับคิริโตะ หนึ่งหนึ่งห้าหมายความว่าไงอะ เฮ้ยพี่จ๋าถ้าพี่รู้พี่บอกมาหนูหนูด้วยนะ นี่ พวงกุญแจ เนี่ยพวงกุญแจเนี่ยพวงกุญแจเนี่ยพวงกุญแจ <laughs> แกะดูเลยดีกว่า พี่หนูแขวนแน่แต่หนูไม่รู้อันนี้จะให้แขวนยังไงนะ เดี๋ยวขยะค่อยเก็บ นี่พี่ กรณ์สินะ นี่ กรณ์ พระแม่ราชินีของเรา พระแม่กิบปุย นี่ หัวแดงๆไม่ใส่แว่น คิวมอนใช่ไหมครับเนี่ยใช่ไหมวะไม่รู้ไม่ชี้หนูเดาว่าเป็นคิวมอน นี่ใส่แว่นผมน้ำตาลแดงๆ คือคุณครูนั่นเอง อันนี้ คือ ผม ผมดำยาว ผมดำยาวแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวสีชมพูไม้คาดผมสี ม่วงคงจะเป็น พี่กิฟเล็ก ผมสีฟ้าผูกเปียเปียเดียวก็คงจะมีแค่คนเดียวก็คือ ลันเปียว ต่อไปคือเทพเจ้าแห่งเล็กคูน อ่ะอันนี้มโนเองนะ พี่นิวคุง เสียติลิขสิทธิ์อะ หัวแดงแดงเอ้ยไม่ใช่หัวแดงแดง หัวน้ำตาล ตาสีฟ้า ก็ ก็คือ อุ้ยหลุด คุณโซล่าพี่โซล่าสิ ผมขาวมีแค่คนเดียว พี่ไอโตะเทพเจ้าแห่งแมวน้ำไม่ใช่อันนี้ อันนี้คนสุดท้ายผมสีชมพูผูกเปีย สองจุกเอ้ยผูกจุกสิสองจุกนั่นก็คือพี่ไม้ โอเค อันสุดท้ายเป็นพระแม่ แต่ว่าพระแม่ในชุดไทยท่าน โอวาโอวา เฮ้ยพอ เลิกฟิน เลิกฟริน เก็บ ต่อไปก็คือพวงกุญแจอันนี้ สั่งมาสองชุดนะ มันก็จะซ้ำกันอะ ดูในกล้องไหมเนี่ย เดี๋ยวต้องชะเง้อมองกล้องแบบนี้ พี่กิฟ พี่ไม้ พี่กิฟเล็ก พี่ลั่นเปี่ยว แล้วก็จะมีกิฟแมวสองอันนะคะ เป็นคู่ วางไว้ตรงนั้นนะ ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เราจะมาสุ่ม การ์ดแก๊งอาจจะอะกัน ไป อืม แกะ เดี๋ยวปิดไว้ก่อน มาอย่างนี้เลยเหรอ โอเค เราจะมาสุ่มกัน มีสิบใบใช่ไหมเดี๋ยวขอนับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอเค มีสิบใบ เริ่มด้วยใบที่หนึ่ง มันจะเป็น นิวคุง พี่นิวคุง นิวคุงและคูนซ่า อ่านไม่ค่อยออกหรอก อ๋อ นิวคุงอีก นี่นิวคุงอีกแล้วเหรอ ต่อไป เขาอยากได้พระแม่อะ ทำไมต้องได้พี่โซลาด้วย อันนี้ไม่แต่ผู้ชายป่ะเนี่ย อย่าแกล้งหนูสิ เปิดรัวๆเปิดรัวๆเย่ได้ผู้หญิงทับทีได้พี่ไม้ คู่แมวด้วย ชินนี่ชัดอ่านว่าอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกนี่ได้อันนี้ ได้พี่เขานะคะ อันต่อไป พี่กิฟเย่ เย่เย่ หนูต้องได้พี่ผู้หญิงมากกว่าพี่ผู้ชาย ได้โปรด ขยะเยอะจังวะ ต่อไปก็คือ คิวมอน พี่คิวมอน เดอะคิวมอน ต่อไป คือ โอ้ย พี่ครู นี่พี่กิฟเล็ก ขาดอีกคนเดียว พี่ลันเปี้ยว โอ้พี่ไอโตะหมดไปแล้วสิบแผ่นสิบชุด สิบอันแรก อืม มาลดมาต่อที่อันที่สอง เวลายังมี เราจะแกะกันต่อ โอเค อันนี้ อันหลังสุดได้คิวมอนนะ ได้ของพี่ผู้ชายมากกว่าพี่ผู้หญิงอีกแน่เลยอันนี้ เชื่อหนู อันแรก เปิดมา เย้ ได้พี่ลันเปียวแล้ว ได้พี่ลันเปียวแล้ววาง แล้วก็ เฮ้ย ทำอะไรกันอะ เป็นเค้กกับแม่กันหรือไงเนี่ย โอเค ต่อไป โอ้ย พี่กิฟมีพี่กิฟด้วย เนี่ย มีพี่กิฟด้วย แล้วเราได้เป็นอย่างเงี้ย โอ้จะ พี่กิฟ พี่ ลันเปียว พี่ลัน พี่ลัน พี่ครู เฉยเลย เฮ้ พี่กิฟ กับเอ็นรู้สึกเป็น normal ป่ะ โอ้ยอะ เฮีย โอเคก็หมดไปแล้ว เช็คเช็ค แล้วเมื่อกี้เราดูแต่รูปหน้าใช่ไหม จะมาดูระดับอะไรบ้าง เอส อาร์ นี้ง่ายสุดหรือว่าปานกลางวะ มี N มี N S A มี R R นี่หาง่ายหรือหายากเนี่ย แต่รู้คือไม่มี ยู เอส อ่ะ ไม่มี ยู เอส ให้หนูเลย ก็สุ่มไปเนาะ อันนี้ตัว R อันนี้ตัว R นี่ตัว R นี่ S นี่ S N ไม่มีตัวระดับ ยู เอส อ่ะ นี่ normal normal แยก S A S A ไอ้ มันเป็นแจกไปก่อน อ่า <laughs> พ้นกล้องแล้ว อันนี้ R นี่เอามาเข้ากล้องก่อน หยิบมาเข้ากล้องก่อน เห็นแล้วเนาะ อ่า ต่อไประดับ R จึกนี่คู่เค้กกับเมะ ระดับ R ของผู้หญิง ระดับ S R ไม่ได้ ไม่ได้คู่ยูริเลยอะ มอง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  หรือว่ามันไม่มีว่ะ มอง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  ระดับ N ของผู้ชายอยู่นี่ โห ผู้ชายเยอะจัง ผู้หญิงได้นิดเดียวเอง ระดับ R ระดับ R ตัว N ตัว R ระดับ R นี้รู้สึกจะเยอะกว่าเพื่อนแล้วมั้งเนี่ย N ไง N อยู่นั่น N โอเค เดี๋ยวมานับกัน ของผู้ชายระดับ N หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกแผ่น หนึ่ง สอง สาม สี่ สิบแผ่น สิบสามแผ่น โอเค ผู้ชายได้สิบสามแผ่น พี่ผู้หญิงเนาะ ได้เจ็ด ได้เจ็ดชัวร์ หก ไอ้สามนี้ก็สามก็เป็นหก แล้วก็เจ็ด นู่นได้ตั้งสิบสามแน่ โอ้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร การ์ดที่ข้าพเจ้าชอบมากที่สุดคือ คือ มันคือใบนี้ นี่ โอเค ก็จบกันไปแล้วกับการ รีวิวของเนาะ นี่ก็จะมีการ์ดของ คุณพระแม่ หลายๆอันเลย นี่แปะ นี่ก็การ์ดพระแม่ นี้ด้วย ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่การ์ดพระแม่นะ เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง เรียงก่อนเรียงก่อน วางไปเรื่อยๆวางไปเรื่อยๆวางไป วางไป นี่วางไว้ เอ้ยยะ เฮ้ยยะ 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 เฮ้ยยะเฮ้ยยะ เออ นี่ ก็มี ของพวกท่านหลายอัน นี่เพิ่งสังเกตดู ทำไมล่ะคุณตาแดงอะ ทำไมล่ะคุณน้อยน้อยน้อยถึงตาแดง ทำไมล่ะคุณตัวน้อยน้อยถึงตาแดง และคูณและคูณและและคูณ และคูณตัวน้อยน้อยตาแดงแดง และคูณตาน้อยน้อยตาแดงแดง และคูณตัวน้อยๆตาแดงๆและคูณตัวน้อยๆตาแดงๆหยุดร้องได้ไหมเนี่ย แปะ แปะ คิสตี้มาสเตอร์ แปะ ของเล็กคูณ นี่ นี่ ขาดไป นี่ มาอย่างแน่นเอียด ปลิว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  จบกันไปแล้วกับการรีวิวของสั่งซื้อสินค้าจากพี่กิฟ ก็เหนื่อย นอนแล้ว เอ้ย มันมองไม่เห็นข้างบนใช่ไหม อ๋อ เลื่อนลงไป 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 นี่จบกันไปแล้วกับการรีวิวของของพี่กิฟต์บริงั้นวันนี้เราขอพอกันแค่นี้ก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย